คือกันแดดได้ดีมากนี่ มีความ Dior เล็กๆ ตรงนี้มาริเมโกะนะคะ คือน่ารักมาก มันช่วยตัดให้หน้าเราดูแบบไม่ยาวจนเกินไปนะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ป้องกัน ยู วี ได้เป็นยูนิเซ็กซ์ที่แบบใส่ง่ายนะ เห็นปะเขาทำแบบกันแดดออกมาเป็นเหมือนครีมบำรุงทาง่ายพกง่าย ไม่เหนียวนะคะ กลิ่นหอมถูกใจขวัญเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะขวัญก็จะมาเปิดกรุแว่นกันแดดให้ทุกคนดูกันนะคะ เนื่องจากว่าเคยมีคน request มานะคะแล้วก็รู้สึกว่าเออน่าสนใจนะคะเดี๋ยวจะมาเปิดกรุให้ทุกคนดูกันนะที่สำคัญคือขวัญพกของนะคะที่จำเป็นต่อการ survival ในช่วง summer นี้แล้วก็จริงๆก็คือทุกฤดูของประเทศไทยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกระเป๋าของขวัญนะคะ จะพกอะไรบ้างนะคะ แล้วก็แว่นกันแดดจะมีแบรนด์ไหนบ้างค่ะนอกจากผิวของเรานะคะ ที่จะต้องปกป้องผิวจากแดดแล้วนะคะ คือเราก็ต้องมีแบบอะไรที่ปกป้องดวงตาของเราด้วยนะคะ เพราะตาเราก็มีคู่เดียวเนาะทุกคนแล้วขวัญเคยมีปัญหากับดวงตาใช่ไหมคะ หลังจากนั้นก็คือพยายามจะถนอมดวงตาของเราเนี่ยให้ได้มากที่สุดเลย เพราะว่าถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมา มันก็จะแบบแย่เลยเนาะทีนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยค่ะ กับเปิดกลุ่มแว่นกันแดดของขวัญกันก่อนเลยนะคะมาเริ่มกันที่อันแรกกันเลยนะคะ ก็คือแว่นกันแดดจาก Gentle Monster ค่ะ ตัวนี้เป็นไทเทเนียมนะคะทุกคนอะได้มาจากเกาหลีนะคะ วิธีการก็คือนี่เราก็ใส่อย่างนี้นะคะ ป้องกันแสงแดด คือตัวนี้มันก็จะกัน ยู วี ได้ค่อนข้างดีนะคะขวัญจะเลือกแว่นที่ค่อนข้างแบบเออมีคุณภาพนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันก็จะกัน ยู วี ได้จริงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเลนส์ประหลอดสีเงินนะคะขวัญรู้สึกว่าสีเงินอะมันก็ค่อนข้างเข้ากับขวัญนะ ใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้ยังมีขายอยู่ไหมนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะจาก Gentle Monster ค่ะต่อไปนะคะเป็นแว่นกันแดดนะคะ แบรนด์ไทยที่ขวัญนาสั่งมาจากใน Line Shopping น่าจะไม่ผิดนะ You have to get it นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ ที่สำคัญคือเขาเคลมว่ามันสามารถป้องกัน ยู วี ได้ขวัญก็เลยแบบซื้อมาใส่เล่นๆนะคะ มันก็จะเป็นทรงแบบวินเทจนิดนึงแบบอันเล็กๆนะคะ ใส่แล้วแบบเออน่ารักปุ๊กปิ๊กดีสำหรับใครที่อยากจะดูแบบดูวินเทจดูอะไรแบบนี้นะคะใส่ ต่อไปนะคะเป็นแว่นนะคะจาก Celine นั่นเองขวัญจะมีด้วยกันสองอันด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอันแรกกันก่อนเลยนะคะ ขวัญจะชอบซื้อพวกแว่นกันแดดที่เป็นทรง cat eyes ค่ะทุกคนเพราะรู้สึกว่ามันเข้ากับหน้าขวัญนะ อันนี้จะเป็นรุ่นที่แบบมีนานแล้วนะคะ อันนี้ก็กันแดดได้ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอันนี้จะไม่ได้ใส่สบายขนาดนั้น เพราะว่ามันก็จะแบบมีอาการเหมือนบีบๆด้านข้างนิดหน่อย แต่ขวัญก็รู้สึกว่ายังอยู่ในการบีบที่แบบรับได้นะคะ ก็จะเป็นทรงประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นแว่นที่ขวัญชอบมากเหมือนกันดีไซน์เขาแบบเออน่ารักนะคะเป็นสีคล้ายๆแบบสีงาช้างอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยรู้สึกว่าเป็นสีที่แบบหยิบมาใส่ได้บ่อยๆนะคะ อีกอันนึงเป็นรุ่นที่แบบเออเพิ่งมีมาไม่นานนี้เลยนะคะ เป็นทรง cat eyes เหมือนกันแต่ว่าลักษณะของเขาเนี่ยมันจะไม่ได้แบบว่าเฉียงเท่ารุ่นเมื่อกี้นะคะ ความโฉบเฉี่ยวจะไม่เท่านะคะ ก็จะรู้สึกว่าใส่ง่ายขึ้น ดูมีความแบบ everyday look มากขึ้น เห็นไหม ตัวนี้จะไม่ค่อยบีบเท่ารุ่นเมื่อกี้ด้วยนะคะ เพิ่งวางขายเลยไม่นานมานี้เองนะคะ นี่มันก็จะไม่ค่อยเหมือนรุ่นที่แล้วนะคะ อันนี้ก็จะดูแบบมนๆมากขึ้น ทีนี้นะคะในระหว่างวันนะสิ่งที่ขวัญจะพกนะคะ ทุกคนขวัญก็จะแบบใส่ไปในกระเป๋าอันนี้กระเป๋ามารีเมโกะนะคะคือน่ารักมากขวัญบางทีขวัญก็ใส่แว่นลงไปแบบนี้เลยนะคะเอาไว้หยิบมาใช้เมื่อตอนที่เรารู้สึกว่าเราเดินออกจากรถแล้วแบบแดดแรงอะไรประมาณนี้นะคะและอีกตัวหนึ่งที่ขวัญอะพกไว้ช่วงนี้เลยว่าขวัญรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มากนะคะนั่นก็คือกันแดดจากแบรนด์ L'été นั่นเองนะคะซึ่งแบรนด์เนี้ยนะคะเขาทำแบบกันแดดออกมาเป็นเหมือนครีมบำรุงที่เราสามารถทาได้ในทุกๆวันเลยค่ะขวัญว่ามันเป็นตัวกันแดดที่แบบเออดีมากสำหรับวันสบายๆของขวัญเลยนะคะเนื่องจากว่าตัวนี้เขาเขียนว่า Ultra Light Daily Body Sunscreen นะคะจะบอกว่าผิวของเราเนี่ยก็สำคัญไม่แพ้ที่ตานะคะเราก็ควรจะดูแลผิวของเราด้วยนะคะเพราะถ้าเกิดผิวเป็นอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบรักษายากหรือบางคนว่าแบบเป็นโรคเกี่ยวกับผิวอะไรประมาณนี้เลยนะคะเพราะว่าแดดมันทำร้ายผิวแบบเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเราควรจะทากันแดดที่แบบเออทาง่ายๆทาได้ระหว่างวันได้บ่อยๆนะคะตัวนี้นะคะเป็นกันแดดที่ช่วยทั้งบำรุงแล้วก็ปกป้องผิวจากแดดเลยนะคะเนื้อเขาเป็นโลชั่นบางๆนั่นแหละทาได้ทุกวันเช้าเย็นเลยนะคะแต่เขาก็ผสมสารกันแดดมาด้วยเนาะ packaging เนี่ยมินิมอลนะคะทาง่ายพกง่ายไม่เหนียวนะคะแห้งแล้วเหมือนเป็นแบบมีแป้งบางๆบนผิวกลิ่นหอมถูกใจขวัญเลยนะคะและในแง่ของสารบำรุงนะคะตัวนี้เขายังมี Aquatide นะคะที่จะช่วยในเรื่องของ skin barrier ของเราด้วยนะคะทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นยาวนานตลอดทั้งวันนะคะโดนแดดมาทำร้ายเนี่ยผิวก็จะแห้งใช่ไหมการที่มีสารบำรุงมาช่วยเนี่ยมันก็จะช่วยเหมือนปกป้องผิวได้อีก step หนึ่งด้วยนะคะนอกจากนี้นะคะยังมี shea butter นะคะอะโลเวล่านะคะแล้วก็ยังมีสารกลุ่มต้านอนุมูลอิสระในนี้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นชาเขียวนะคะแล้วก็วิตามินอ ีค่ะสรุปนะคะตัวนี้ก็เป็นโลชั่นบำรุงผิวตัวนะคะที่สามารถกันแดดได้เลยทุกคนถ้าใครที่อยากจะซื้อนะคะก็ไปซื้อได้เลยขวัญมีโค้ดมาบอกทุกคนค่ะก็จะเป็น khwankhong X L'été นะคะเอาไปใช้ได้ที่ Line Shopping เลยหรือถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะไปลองเนื้อสัมผัสของเจ้า L'été ตัวนี้ของจริงเลยนะคะก็ไปได้ที่ร้านที่มีชื่อว่า ODS นะคะ Object of Design นะคะที่ Siam Discovery ชั้น สาม นะคะหรือใครอยู่ใกล้ไอคอนสยามนะคะก็ไปได้ที่ร้าน The Selected นะคะที่ไอคอนสยามชั้น สอง ก็ได้เหมือนกันค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดกลุ่มแว่นกันแดดกันต่อกันเลยนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นแว่นกันแดดของ Bottega Veneta นะคะขวัญมีด้วยกันสองอันด้วยกันนะคะอันนี้อันแรกนะคะจะทรงคล้ายๆเจ้า Gentle Monster อันแรกนะคะแต่ว่าก็จะเป็นทรงที่แบบกว้างกว่านิดนึงมีความแบบแมนกว่าเล็กน้อยนะคะอันนี้ผู้ชายใส่ได้เหมือนกันขวัญว่าอันนี้มันเป็นยูนิเซ็กซ์ที่แบบใส่ง่ายนะเห็นปะขาตรงนี้นะคะก็จะแบบเรียวๆนะคะทำให้หน้าเราไม่ดูตันมากด้วยที่สำคัญคือน้ำหนักเขาก็มีพอประมาณนะคะคือไม่ได้หนักจนเกินไปนะคะใส่แล้วขวัญรู้สึกว่ามันเต็มตากันแดดได้ค่อนข้างดีนะคะส่วนอีกอันนึงที่เป็นของ Bottega เหมือนกันนะคะมันจะไม่เชิงเป็นแบบกันแดดได้ขนาดนั้นนะสำหรับวันสบายๆไม่ได้เจอแดดจัดนะถามว่ากันได้ไหมคือกันได้นะแต่ว่าไม่ได้กันได้เยอะมากนะคะเดี๋ยวขวัญจะลองใส่ให้ทุกคนดูนี่เวลาเจอแดดนะคะมันก็จะกรองได้ประมาณนึงนะคะซึ่งขวัญเคยถามเอ่อ เอส เอ แล้วเขาบอกว่ามันสามารถกัน ยู วี ได้จริงๆนะคะแต่ว่ามันก็จะกันได้ไม่เท่าพวกเลนส์ประหลอดหรือเลนส์ที่เป็นแบบสีเข้มๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบใส่แบบเก๋ๆอะไรเงี้ยใส่เดินห้างก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่ามันก็แบบไม่ได้มืดมากเลยนะคะเราอาจจะมองเป็นแบบสีเหลืองๆนิดนึงแต่ว่ามันไม่ได้มืดค่ะ ต่อไปนะคะเป็นแว่นตัวล่าสุดที่ขวัญได้มาเลยแล้วก็ชอบมากนะคะ ได้มาจากร้าน pre-order นะคะ พี เอช Brand Name นะคะทุกคนเป็นแว่นของ Chanel นะคะคอลเลกชันไม่นานนี้แหละ คือแบบล่าสุดนี้เลยมั้ง มันจะเป็นแว่น Cat Eyes ที่แบบว่าเป็นลายแบบกระนะคะ สีน้ำตาลเล็กน้อยนะคะ เวลาที่เราใส่เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ คือกันแดดได้ดีมากนี่ดูแต่ว่ามันจะเป็นทรงแบบเฉียวๆนิดนึงขวัญว่ามันเป็นแว่น Cat Eyes ที่แบบถูกต้องตามหลักมากๆเลยนะคะ อย่างแรกเลยคือมันไม่บีบหัวนะคะขวัญรู้สึกว่ามันเข้าได้กับทุกรูปหน้าของเราเลยนะ แล้วกันแดดได้จริงนะคะ เลนส์สีเข้มแล้วมันมาพร้อมกับลายกระตรงนี้แล้วก็ตรา Chanel ตรงนี้เล็กๆนะคะ detail เขาน่ารักมาก ตรงนี้จะเป็นเหมือนหนังๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าเออมันไม่ได้หนักมาก ขวัญว่ามันใส่ได้ในชีวิตประจำวันได้แบบจริง ๆ เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่บีบหัวน้ำหนักมีนิดหน่อยแต่ก็คืออยู่ในเกณฑ์ที่แบบรับได้นะคะ เราจะบอกว่าขวัญมี Bottega อีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้จะมาในทรงหนังเรียบๆนะคะ อันนี้เป็นแว่นที่ใส่แล้วคนทักมาเยอะเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยแว่นของอะไรแบบเออมันเก๋มากนะคะ นี่เลย เจ้าน้องคนนี้นะคะ คือน้ำหนักไม่หนักเท่าเพื่อนๆอีกสองอันนะคะ คืออันเนี้ยอันเนี้ยเบาสุดเลย เพราะว่าเลนส์ของเขาอะค่อนข้างเล็กด้วยนะคะ มันก็จะมีความแบบเก๋แบบว่าเท่ๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะเป็นแว่นแบบครึ่งอันอย่างเงี้ย คือขวัญรู้สึกว่ามันไม่ทำให้หน้าของเราอะดูตันนะคะ แล้วก็ทำให้หน้าเรามันดูเรียวด้วยเห็นองค์ประกอบของหน้าชัดดีนะ แล้วด้วยความที่มันเป็นเลนส์ประหลอดแบบสีทองเนี่ยมันก็จะมีข้อความแบบเด่น มีความแบบโอ้โหเห็นมาตั้งแต่แบบสองร้อยเมตรเลยนะคะ อันนี้ก็กันแดดได้ดีเหมือนกัน แต่พอมันเล็กอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้แบบว่า cover ดวงตาของเราทั้งหมด ถ้าเกิดเจอแดดแรงๆจริงๆนะคะ หรือมีปัญหาสุขภาพตา แนะนำว่าเป็นเลนส์ที่เต็มอันกว่านี้ก็จะเหมาะกว่านะคะต่อไปนะคะใกล้หมดแล้วค่ะทุกคน อันนี้จะเป็น Balenciaga นะคะที่ได้มาแล้วแต่ยังไม่เคยใส่เลยทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่าแบบเอ้ยทรงมันแบบมันเก๋มากเลยนะคะ แล้วกล่องเขาว่าโหใหญ่ตึ๊บมากเลยนะ ดูดิกล่องแบบใหญ่มากนะคะ นี่ไปซื้อมาได้จาก Embassy นะทุกคนใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ มีความเป็นบาเลนมากๆ มีความแบบเท่แบบแปลกๆแบบเก๋ๆ จะพูดมินิมอลก็ไม่ได้มีมินิมอลนะ เพราะว่ามันก็มีความตะโกนมีความแบบ บี บี อยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าขวัญว่ามันก็เป็นแว่นที่แบบว่าทรงเขาอะเก๋มากใส่แล้วว่าว่าเออมันสะดุดตามากๆเลยนะคะ ด้วยสัญลักษณ์ของเขาตรงนี้นะ แต่ขวัญรู้สึกว่ามันแอบใส่ยากนิดนึงเนื่องจากว่ามันค่อนข้างหนักมากอยู่นะคะ แล้วก็ด้วยความที่เลนส์ของเขาเนี่ยค่อนข้างใหญ่แล้วเป็นทรงเหลี่ยมอย่างเงี้ยขวัญก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เข้ากับทุกรูปหน้านะขวัญใส่ขวัญก็ยังรู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันไม่ค่อยเข้ากับขวัญหรือเปล่าก็เลยยังไม่ค่อยได้หยิบมาใส่นะคะ แต่ในแง่ของการกันแดดก็คือทำได้ดีเลยเนี่ยขวัญรู้สึกว่ามันกรองแสงได้ค่อนข้างดีมากนี่ขนาดเปิดไฟแบบแรงๆนะคะ ก็ยังรู้สึกว่าแบบสบายตาขึ้นเยอะเลยเวลาที่เราใส่แว่นนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะเป็นแว่นจาก Christian Dior นะคะที่ขวัญได้มานะคะ ก็จริงๆขวัญมี Christian Dior ทั้งหมด สาม อันด้วยกันนะ เออเดี๋ยวขวัญไปหยิบมาให้ดูอีกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมๆจริงๆขวัญเป็นคนแบบชอบซื้อทรงเหลี่ยมๆนะเพราะรู้สึกว่าหน้าขวัญยาวใช่ปะถ้าเราใส่อะไรที่มันแบบทำให้หน้าเราดูยาวมากขึ้นอ่ะมันก็จะรู้สึกว่าแบบเออหน้ายิ่งยาวขึ้นไปอีกนะคะ อันนี้มันเหมือนมันช่วยตัดให้หน้าเราดูแบบไม่ยาวจนเกินไปนะคะ แล้ว detail ของเขาตรงเนี้ยก็สวยมากด้วยนะ อันนี้ซื้อมาจากร้านแว่นตาในเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ คือไปดูที่ช็อปแล้วมันไม่มีนะขวัญก็เลยแบบ เออได้นี้มาสำหรับใครที่ชอบทรงแบบเก๋ๆนะคะก็แนะนำอันนี้เลยน้ำหนักมีประมาณนึงนะคะแต่ก็ไม่หนักมากนะคะ นี่ค่ะทุกคนขวัญมีแว่น Dior อีกสองอันค่ะทุกคนอันนี้คือสองอันสุดท้ายจริงๆแล้วนะคะอันนี้ก่อนเลยนะคะเป็นตัวที่เพิ่งวางขายไม่นานมานี้ขวัญเอาไว้แบบใส่เล่นๆเก๋ๆเวลาแบบไปทะลงทะเลอะไรอย่างเงี้ยถามว่ากันแดดได้ไหมเขาก็บอกว่ากันได้นิดหน่อยไม่ได้กันได้เยอะนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะใส่ในชีวิตประจำวันจริงๆอ่ะขวัญก็ไม่แนะนำอันนี้เท่าไหร่นะคะสำหรับถ้าเกิดใครต้องการกันแดดจริงๆนะคะก็แนะนำรุ่นอื่นแต่รุ่นนี้ก็ใส่เอาแบบเก๋ๆนะคะเป็นแบบ cat eye ทรงที่แบบเออชอบมากแล้วเนี่ยน้ำหนักเบาไม่กดหัวด้วยนะเขามีหลายสีมากสีชมพูสีเหลืองสีเขียวแบบนี้นะคะแล้วก็สีดำไปลองดูที่ช็อป Dior นะคะ อันสุดท้ายแล้วนะคะเป็นอันที่ขวัญตั้งใจอะซื้อมาใส่ในวันแบบสบายๆแล้วก็กันแดดได้จริงนะคะเพราะว่าดูทรงเพราะว่ามันจะค่อนข้างใหญ่นะคะแล้วก็เป็นเลนส์สีดำมันอาจจะไล่สีนิดหน่อยแต่ขวัญรู้สึกว่ามันก็ cover ตาขวัญดีนะแล้วที่สำคัญคือมันเบาด้วยไม่บีบหัวสองข้างนี้แล้วก็ไม่บีบดั้งตรงนี้นะคะก็เลยรู้สึกว่าเป็นแว่นที่น่าจะหยิบมาใส่ได้บ่อยๆนะคะแล้วก็มีความ Dior เล็กๆตรงนี้ไม่เอะอะมากเท่าแบบอย่าง Balenciaga อย่างมันก็ตะโกนไปนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะมีความแบบว่าเรียบหรูขึ้นมาหน่อยแล้วก็ใส่ง่ายเป็นทรงที่แบบเออน่าจะใส่ได้หลายรูปทรงหน้ามากๆเลยนะคะทรงนี้ สรุปแล้วนะคะทรงที่ขวัญใส่บ่อยสุดเลยแล้วก็หยิบมาใส่บ่อยที่สุดแล้วรู้สึกว่ากันแดดได้ดีมากๆก็คืออันนี้ Gentle Monster ของขวัญรุ่นแบบรุ่นดั้งเดิมรุ่นแบบเก่ากึกมากแล้วน่าจะ ห้าหก ปีขึ้นแล้วนะคะเพราะว่าซื้อมานานมากๆแล้วเนี่ยขวัญรู้สึกว่าแบบเออมันใส่ง่ายแล้วแบบเออมันเข้ากับหน้าขวัญนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเปิดกรุแว่นกันแดดของขวัญนะคะแล้วก็อุปกรณ์กันแดดที่ขวัญพกไว้ระหว่างวันนะคะจริงๆอ่ะจะมีหมวกด้วยนะคะที่แบบว่าขวัญชอบซื้อมากเลยแล้วก็หมวกเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ขวัญรู้สึกว่ามันสามารถปกป้องผิวของเราปกป้องตาของเราได้จากแดดได้เหมือนกันไว้เดี๋ยวจะมาเปิดกรุครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ใครสนใจกันแดดก็ไปซื้อได้ตามนี้นะคะหรือใครสนใจแว่นนะคะก็ไปตามร้านที่ขวัญบอกได้เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวขวัญจะแปะไว้ให้นะคะว่ารุ่นไหนซื้อที่ไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ